นี่แหละครับมันนี่
บั้งไฟครับ
นี่เขาอยู่ประเทศลาวครับ
ก็มาหาดูหามี
ปีก่อน
นี้ได้คนว่างไข่ไว้นะ
ปีก่อนมาไข่ว่ามันจอบรูจอบเมปีนี้
เฮ็ดแฮงครับ
อยู่ประเทศลาวครับมื้อนี้บรรยากาศ ลายเว้านำมัน FC แน่
FC ประเทศลาวครับผม
ลูกเมียจอบแล้วบ่
โอ้ ลูกเมียก็อยู่พี้แล้วครับ มาเยี่ยมมายามครับผม
บรรยากาศครับ บั้งไฟแสนครับ มีเขยนะ ขี่หิม แซ่บแซ่บ
สายเลย ผู้ตาย
ครับ ไทย พี่น้อง วันนี้อยู่ประเทศลาวครับ กับทีมงานกุฏิน้อยศิษย์วัดป่าครับ วันนี้เอาบั้งไฟแสนมาจุดอยู่บ้านนายูง เมืองสองคอน สะหวันนะเขต สปป.ลาวครับ เอามาบั้งแสนบั้งหนึ่ง บั้งหมื่น 15 บั้ง วันนี้บั้งไฟเพิ่นหลายครับ บรรยากาศครับ บั้งไฟมา 10 บั้ง 15 บั้งครับ มาจอบสาวลาวบ่สงกรานต์ โอ้ ใส่สกันเฮ็ดหยังนะครับ คนไทยหรือคนลาวนี่ครับ
โดย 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 โดย
บ่าวไทยมาลาว คนนี้แบบมัดครับ ขุดไม่ได้
โอ้ย เริ่มตามมาเห็นนี่
รุ่นมัดมื้อนี้
รู้ไหม มันหนีไหม เอาลายนี้ละ ลายนี้มันจะเข้าแต่มัดได้หลาย มันเสีย
แม่นๆ ลายนี้ละ
เอาไหม
แสนครับ ของทีมงานศิษย์วัดป่า นี่เป็นบั้งหมื่นครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
บอกเจ้าที่เจ้าทาง บอกแม่เจ้านางธรณีน้อย แม่นางธรณีใหญ่ เจ้าปู่เจ้าตาเจ้าบ้าน
จุดแล้ว เจ้าเมือง ยื่นมาจุดดูก่อน
ลูกหลานมาจุดบั้งไฟมื้อนี้
หมุนเลย หมุนเลย หมุนเลย
แม่จ๋า ไปฮอดเครื่องเก็บอยู่บ้านเด้
เอาขึ้นฐานแล้วพี่น้อง เอ้า กางเรียบร้อยครับ สุดยอด
เรียบร้อยครับ ร่มกลางสมบูรณ์ครับ
เออ สมเมื่อยปะ
โอ้ สมกับเมื่อยเนี่ยครับ มันสวยงามครับ สวยงาม